ไลฟ์
สวัสดีครับ
โอเคสัมภาษณ์ไลฟ์นะคะ
ครับ
ทางนี้ไม่ได้เลย อันนี้เน้นไทย
อันนี้เน้นไปไป
ตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าหล่นอยู่แถวนี้
วางข้างล่างก็ได้นะ วางข้างล่าง
มีไหม
ด้วยกันเหรอ
โอเค อย่างนั้นได้ไหมเหรอ
น่าจะได้
เก่งมาก
ผมจะถามอีกไหมว่าเป็นนานผม
เอออยากรู้เลย
จริงเหรอ
ไม่รู้เลย
ไม่แต่อันนี้เป็นเซ็ตใหม่
เขาอยู่นานแล้วนะ เริ่มที่พี่จอยกวินแล้วกันครับ
เมื่อกี้เห็น
ครับ
VTR ความสำเร็จของไทยเรา
การเดินทางของจริงๆเป็นไงบ้าง
เรา ก็อย่างที่เห็นมันประสบความสำเร็จมากๆครับ เราก็รู้สึกดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทย แล้วก็ทำให้ ต่างประเทศรู้จักประเทศไทยมากขึ้นอย่างตัวผมกับกวินเองก็เพิ่งมีโอกาสได้ไปทำแฟนมีตติ้งต่างๆ หลายประเทศหลายเมืองมากๆ แล้วก็เห็นแฟนคลับต่างประเทศเขาพยายามร้องเพลงของเรา แล้วก็พยายามถามเราว่าที่ถ้าเราสมมติว่าเขาได้มีโอกาสมาเมืองไทยเนี่ยเขาจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างเขาได้ลองทานอาหารไทย ซึ่งก็ทุกอย่างมันเกิดจากที่เขาได้ติดตามผลงานซีรีส์ของพวกเรา จนทำให้เขา อยากที่จะเข้าใจวัฒนธรรม แล้วก็ความเป็นอยู่ของพวกเรามากขึ้น ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับ
ครับผมก็ จริงๆรู้สึกดีใจครับที่ได้มีโอกาสทำงานกับ GMM เพราะว่าตั้งแต่ ถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานกับ GMM เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสแบบไปหลายที่แบบนี้ไหมอย่างล่าสุดก็เพิ่งไปทัวร์ยุโรปไป เอเชียก็ไปแล้วก็อเมริกาใต้ก็อเมริกาด้วยครับก็ รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้ไปหลายที่แล้วก็ พอเราไปที่ไหน พอเราไปที่นั่นเนี่ยเราก็เหมือนแบบเราพยายามจะศึกษา culture เขาพยายามจะแบบ ไปดูอาหารว่าแบบเขากินอะไรกันเขาแบบ เขามีการใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่เราเซอร์ไพรส์ก็คือพอเราไปถึงปุ๊บ เหมือน อ่ะกลายเป็นว่าเขาพูดไทยได้บางคนอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนพูดไทยได้บางคนแบบอย่างที่จอร์จบอกร้องเพลงตามเราบางคนแบบ เหมือนพยายามศึกษา culture เราเหมือนกันครับก็เลยรู้สึกแบบดีใจที่มันเป็นการแบบเป็นการแลกเปลี่ยน culture ในตัวด้วยครับก็รู้สึกดีใจครับ
แปลว่าจริงๆแล้วคือมันไม่ใช่แค่ทางแฟนๆเรียนรู้ไทยเราเองก็เรียนรู้วัฒนธรรม
ครับผมเราไปเราก็ ผมสายกินอยู่แล้วก็พยายามจะศึกษาวัฒนธรรมร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
คุณเปรม เขาไปเยอะสุดครับคู่นั้นน่ะ
อะไรนะฮะ
เขาไปหลายประเทศเยอะสุดแล้ว
อ๋อไม่พอๆกันนะครับผมเท่ากันเท่ากันก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมแล้วก็มูลนิธิไทยด้วยครับผมที่
ใช่ครับ
มอบรางวัล การทูตสาธารณะประจำปี
การทูตสาธารณะ
2568
568ครับ
ให้กับGMMTV ของเราด้วยนะครับผมก็รู้สึกดีใจเป็นเกียรติมาก
ใช่ ครับ
ใช่ครับผม
อย่างที่พี่จอร์จกับพี่กวินพูดไปนะครับว่าแบบอย่างเราอ่ะมีโอกาสได้ไปทำงานที่ต่างประเทศบ่อยใช่ไหมแฟนคลับก็เขาจะแบบอย่างของผมเนี่ย
ครับ
เขาเรียนภาษาไทยเลยแล้วเขาเขียนจดหมายมาหาเราเป็นภาษาไทยลายมือไทยให้เราเลยคือผมซึ่งแบบตกใจมากคือผมการที่จะไปเรียนภาษาภาษาหนึ่งได้เนี่ยคือเขาต้องมีอะไรที่ชื่นชอบในตัวแบบในภาษานี้ที่เขาอยากเรียนนะฮะแสดงว่าเขาอ่ะเราตัวแทนเราเองเนี่ยไปเผยแพร่แบบวัฒนธรรมไทยให้เขาได้แบบมากๆก็ดีใจที่แบบแฟนคลับเขาแบบ
อืม ใช่
ชอบภาษาไทยเรียนภาษาไทยทั้งอาหารทั้งการกินทุกๆอย่างนะ
ใช่
มีไหมมีไหม
มี เขามาพยายามมาคุยกับเรา
มี
มี เอาจริงนะคือบางทีอ่ะแฟนคลับอ่ะเขา in trend กว่าเราอีกเขาเล่นมุกจีบแบบมุกไทยอ่ะฮะ
อ่า
ใช่ที่แบบ ยังแบบเป็นมุกสมัยนี้อยู่เลยอ่ะคือเขา
บางทีเรายังไม่เข้าใจเลยว่าเขาเล่นมุกอะไรใส่
ใช่
ผมว่าเราเก่ากว่าเขาแล้วล่ะครับ
อ่า
มีแนะนำอาหารไหมคะเป็นมีแนะนำอาหารให้แฟน
ใช่ฮะ ผมอย่างเดียวฮะเด็กอุบลของผมส้มตำปากหม้อ
อ๋อ
แนะนำมันเลยอาหารไทยอร่อย
เพิ่งไปกินมาด้วยเคี้ยวตุ้ยๆก่อน
อาจจะอ่ะ
อ่ะก่อนกันเลยเออ
น้องเอง
เฮ้ยอายุน้อยสุดเออ
เออ หนูคิดไหมว่าบริษัทนี้คือแบบโอ้โห30 ปีจะมาไกลได้ขนาดนี้
อึ้งแล้วตอนนี้ได้ยินเขาว่า30 ปี ยังไม่ถึง30เลยเหรอ
ไม่ถึง
จ้ะ
ก็แบบว่าโอ้ตกใจแต่ก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในรางวัลนี้
เนี่ยได้ไหมลูกเนี่ย
30 ปี
เนี่ย
คนนั้นน่ะเสาหลักเลยนะคนนั้นน่ะ
ลูกกันอ่ะ อ่ะดู
เออดีลูกมาเป็นไงความรู้สึกเรา
อ๋อรู้สึกดีใจมากครับผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้แบบได้มาอยู่ในวันนี้
คิดว่าเส้นทางของการเดินทางของGMMTV จะยาวนานขนาดนี้จากจะเดิน
คิดไหมว่าเรื่องนั้น
จากความสำเร็จในวันนี้จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นร้านก็หลายคนก็เห็นว่าเอ้ย
เราภูมิใจเราภูมิใจแค่ไหนที่แบบบ้านเราแบบโอ้
ทำหน้าที่
อ๋อภูมิใจมากเลยครับ
เออเออ
เราสองคนก็เห็นแบบว่าเราจะไม่ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดว่าแบบว่ามันเริ่มต้นจากอะไรแต่เราก็เข้ามาแบบว่าช่วงปลายๆแล้วเราก็เริ่มทำงานมา เราก็เห็นแบบการพัฒนาของ มันก็แบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
การทำงานของเรา
เออที่สานต่อยังไง เออ
อ่ะ
จอร์จกวินเอาเขาอยากจะให้อินเตอร์หน่อยภาษาอังกฤษแล้ว
ตัวแทนตัวแทน
ภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะทีนี้
พูดถึงแบบความรู้สึก
จอร์จพูดอังกฤษเก่ง
ใช่ ผมเป็นลูกครึ่งอเมริกันนะ
เฮ้ย ผมก็อยากย้ายคุณพูดบ้าง
อยากให้ผมพูดว่างอ๋อก็ To all the international fans, we as a artist from GMMTV, we would like to thank you all for the support and your interest in our series as well as our culture. We are so very honored for the awards, and we are so glad that we get to represent our culture, and we do feel the same as whenever we get a chance to go to your countries, we like to try your food and know about your culture as well. So it's a big honor, and it's so nice that now that Thailand is on the map and people love and appreciate our culture more. And I just want to say thank you, and we really appreciate your support from you guys. Thank you.
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ